นอกจากมัทฉะ creamy ลาเต้แล้วเขามีเมนูหนึ่งอยู่ข้างๆกันเลยเป็นแบบชาไทยน่ากินมากๆ วันนี้ก็เลยจะมาลองชงพร้อมกับจับเวลาด้วยเลยเหมือนเดิม แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะคั้นตัว base ชาไทยของมันก่อน จะได้ไม่ร้อนมากแล้วก็พร้อมชงได้เลยปะแค่นี้ก็พร้อมแล้วเรามานับกันต่อ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม ก่อนอื่นก็เท base ชาไทยลงไปก่อนนะคะ ตามด้วยนมข้นหวานประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ที่บิดไปบิดมาเนี่ยก็คือหา ml ไม่เจอ สูตรที่เขาไปหามาเนี่ยจะเป็นแบบหวานน้อยนะคะ ปรับเองเพราะว่าแบบเดี๋ยวมีวิปครีมอีก แล้วก็ตามด้วยครีมเมอร์นะใช้ประมาณ สี่สิบมิลลิลิตร เพิ่มความเข้มข้นเนี่ยแค่นี้เองชาไทยพอเป็นน้ำๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ตัวมัทฉะมันเป็นผงอะต้องตีกว่าจะละลายน้ำช้ามาก ต่อไปก็จะทำเป็นครีมบราวน์ชูการ์นะ ก็จะมีวิปครีมแล้วก็ไซรัปบราวน์ชูการ์ไปถอดบทเรียนจากคราวที่แล้วเราว่าหัวมันไม่เหมาะกับตีวิปครีมต้องเป็นหัวแบบนี้ใหญ่จึงๆอัดอากาศให้แบบวิปครีมมันฟูได้เร็วขึ้นเห็นป้ามันต้องแบบนี้ไอหัวนั้นมันไว้ตีฟองนมนะคะ ที่มันแบบไม่ต้องหนักมากอันนี้ต้องวิปครีมคือที่สุดใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งก็ได้เป็นวิปอย่างนี้เลยนี่ตีเยอะไปนิดนึงนะที่เหลือก็แค่มาประกอบรวมกันนะรวดเร็วเวอร์
ส่วนไซรัปบราวน์ชูการ์เขาทำเองนะคะ เลยดูเหลวหน่อย
ไม่อยากซื้อแบบขวดใหญ่ที่เป็นลิตรนะคะ ไม่ได้ใช้บ่อยน่าจะใช้แค่เมนูนี้แหละ ใส่น้ำแข็งใส่ชาไทยลงไปนะ ตามด้วยครีมบราวน์ชูการ์อันนี้แอบตีเยอะไปนิดนึงนะ จริง ๆ มันต้องแบบเหลวๆ เป็นครีมนุ่มๆ แบบดื่มง่ายๆ ตีเพลินไง เจอวิธีที่ทำให้ตีง่ายละ ต่อไปก็อันนี้เป็นวิปครีมปกตินะคะ แต่ว่าสีมันเหมือนกันเลยแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ปิดท้ายไซรัปบราวน์ชูการ์ที่เอ่อหยดเป็นทางเลย ไม่เป็นไรปาดสักรอบนึงนะคะ แบบพอเก็บรายละเอียดปาดสองกูพอเลย ปิดฝาให้สวยงามพร้อมกับปิดเครื่องจับเวลาด้วย แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชาไทยครีมบราวน์ชูการ์ใครที่ไม่ชอบชาเขียวนะ นี่ก็คือเด็กอ้วนตาตื่นไม่แพ้กัน ให้ feel เหมือนกินแบบชานมไข่มุกแบบที่เป็นรสชาไทย แต่ว่าเอาไข่มุกออกเปลี่ยนเป็นไซรัปแทนแล้วก็ใส่วิปครีมอะไรหนักๆลงไปเลย ก็ตรงกับคอนเซปต์เขาพอดีที่ชื่อว่าครีมแลนด์เนาะอร่อยมาก